ขอเยนดีต้อนรับผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซูวันนี้ตรงกับวันที่18พฤษภาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่4ข้อที่24กล่าวไว้ดังนี้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสก,การพระองค์ต้องนมัสก,การด้วยจิตวิญญาณและความจริงและพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่55ข้อที่8ข้อที่9กล่าวไว้ดังนี้ว่าเพราะความคิดของเราไม่เป็นความคิดของเจ้า ทั้งทางของเจ้าไม่เป็นวิธีของเราพระเจ้าตรัสด,ดังนี้เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใดวิธีของเราสูงกว่าทางของเจ้าและความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าฉันนั้นอาเมนพระวจนะของพระเจ้าในวันต่อวันกับพระเยซูได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงเข้ามาหาเราและหยุดแผนการของเจ้าไว้ชั่วคราวเถิดจงนมัสก,การเราด้วยจิตวิญญาณและความจริงและยอมให้ความยิ่งใหญ่ของเราซึมซับเข้าสู่จิตใจของเจ้าจงวางใจในเรามากพอที่จะยอมให้เราเป็นผู้นำเจ้าผ่านพ้นวันนี้และทำให้น้ำพระทัยของเราที่มีต่อชีวิตเจ้าสำเร็จในเวลาของเราลูกเอ,อ๋ย จงยอมให้แผนการอันมากมายของเจ้าเป็นรองแผนการหลักของเราผู้มีอำนาจครอบครองอยู่เหนือทุกแง่มุมของชีวิตเจ้าความท้าทายที่เจ้าต้องเผชิญเสมอคือการให้ใจของเจ้าวางใจในเราและแสวงหาวิถีของเราอยู่เสมอในทุกๆวันอย่ามัวแต่หลับหูหลับตาทำกิจวัตรประจำวันของเจ้า มิฉะนั้นเจ้าอาจจะพลาดสิ่งที่เราได้เตรียมไว้ให้แก่เจ้าเพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไรทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้าและความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้นอาเมนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้คุณผั้ฟังได้รับพระพรจากผมองค์มากมายขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับเจ้าทรงยโทษห พระทานความสุขใจพระองค์สถิตอยู่ใกลส่รงช่วยแนะนำคำชูกำลังให้ข้าวันนี้วันขนางนน้าทรงอวยพระพรมมาหลือที่จะนับได้ พระองค์ูงสงศิ์ทุกมือเช้าวคำความเมตตาไม่ใหม่เมื่มอข้าต้องการสิ่งใดพระองค์ประทานให้พระองค์ผูงสงศิแก่ข้า พระองค์ผู้ทรงศักดิ์สิทธุกมือชาวคำควัญ แก่ข้าพระองค์